สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแนล สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นช่วงอยู่ในช่วงเทศกาลวันตรุษจีนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพม้านะครับแปดตัวที่อยู่บนฝาผนังหรือว่าเป็นรูปปั้นอะไรต่างๆนี้นะครับ เป็นความหมายในเชิงดีๆ เกี่ยวกับม้านะครับ ที่คนจีนมักจะมอบให้เป็นของขวัญให้กันนะครับสำหรับความหมายหมายถึงต้องเป็นม้าแปดตัวนะครับ ก็คือมันจะมีประมาณอยู่แปดความหมายในในตัวม้านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ ความหมายก็คือหมาเต้าเฉินกงนะครับ แปลว่าประสบสำเร็จผลิตผลโดยทันใจ ขอให้คุณเปิดร้านหรือทำกิจการใดๆก็สำเร็จโดยพลันรวดเร็ว แล้วก็ปราดเปรียวนะครับ ความหมายต่อมานะครับก็คือหมาสร้างเฝิงโห ก็คือให้ได้เป็นขุนนางหรือผู้มีเกียรติยศโดยเร็วนะครับ ความหมายต่อมานะครับ อี้หมาตังเซียน ก็คือข้าคือหนึ่งในตองอู หรือว่าหมายความว่าเป็นหนึ่งและก็มาถึงก่อนนะครับ ความหมายต่อมาคือว่านหมาเปินเถิง มีความหมายว่าม้านับหมื่นกำลังคึก พยองพร้อมสู้ศึก หรือพร้อมออกเดินทางครั้งใหญ่ ความหมายต่อมาเล้าหมาสื่อถู ม้าแก่ย่อมชำนาญทางนะครับ อ่าก็จะมีความหมายประมาณว่าถ้าคุณจะไปไหนหรือออกทัพอะไร หากว่าม้าไม่ชำนาญทางนะครับ ก็ให้หาม้าแก่ๆที่ชำนาญทางมา รับรองไม่มีหลงนะครับ เพราะว่าจะมีทั้งความซื่อสัตย์นะครับ ภักดีของม้าที่คู่ที่คู่ควรกับนายดี และแสดงความช่างสังเกตโดยธรรมชาตินะครับ ความหมายต่อมานะครับม้าโซสื่อจานนะครับ ความหมายก็คือการออกสำรวจให้หูตากว้างไกลนะครับ ควบม้าลาดตระเวนให้มีวิสัยทัศน์กว้างๆไว้นะครับ อันนี้ก็คือให้เรามีสายตาที่กว้างไกลนะครับ ความหมายต่อมานะครับ
หมาปู้ถิงถี แปลว่าม้าไม่หยุดย่อต่อการเดินทาง คือขึ้นหลังแล้วก็ไปไกลไปกว้างไปไหนไปกัน
สำหรับความหมายสุดท้ายนะครับ หมาเก๋อกัวซือนะครับ แปลว่าฝังร่างท่านคู่เคียงกับม้าคู่ใจ คนจีนนะครับจะคิดถึงทั้งเกียรติยศในตอนเป็นแล้วก็ตอนตายนะครับ แล้วสำหรับในวันตรุษจีนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขกินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาจดตัวไกด์กันทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องลาวาชาแนลของเราด้วย แล้วก็จะนำความรู้ดีๆนะครับ มาให้กับผู้ติดตามกันทุกคนนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย